สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับผิงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะผิงก็จะมาทำคอนเทนต์พิเศษนะคะ ซึ่งยังไม่เคยทำมาก่อนเลย แล้วก็มีหลาย ๆ คนนะคะที่ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่ขอเข้ามาว่าอะไรแบรนด์ไทยที่แบบว่าใช้แล้วดีใช้แล้วชอบนะคะปรึกษากันเข้ามาเยอะมากเพราะว่าอยากได้เพราะมันหาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกด้วย on the budget มากๆ แล้วก็วันนี้นะคะ ตัวแรกเลยที่ผิงจะมาทำเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับรองพื้นงานผิวงานเก่ากัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคืออะไร โอเค แล้วแบรนด์ที่เราจะหยิบยกมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าตัวแบรนด์ Chubugah นะคะ โอเจ้าตัวนี้นะคะเป็นชื่อ Chubugah Magic Creamy Skincare Foundation นะคะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่ามันคืออะไร แล้วก็มันทำอะไรได้บ้างก่อนนะ โอเค เรามาดูใน part ของเจ้าตัวนี้บ้างนะคะ packaging นะคะที่ผิงเห็นมาแบบว่าสีชมพูน่ารักสดใสมากชอบเจ้าตัว packaging นะผิงชอบมากเลยคือมันจะมาแบบล็อกแบบดี ปกติเราจะเปิดปิดแบบ กึกกึกใช่ปะมันก็จะแบบเปิดแล้วหลุดแล้วก็หักแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หลวมไปเจ้าตัวนี้นะผิงว่ามันล้ำมากนะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าเปิดยังไง ก็คือเขาให้หมุนตัวล็อกก่อนนะคะ เปิดหมุนปึ๊กเสร็จแล้วก็ค่อยปลดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพกเจ้าตัวนี้ไปมันก็จะแบบ ไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคนะคะ เปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือน cushion เลย มี air puff เน่าๆของผิงตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มี เนื้อ creamy อยู่ข้างในนะคะ เป็น foundation อาจจะให้ดูเนื้อนิดนึง จะเห็นนะคะว่าเขาจะใส่ผลิตภัณฑ์ลงมาข้างในเป็นเนื้อครีมแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้ air puff นะคะในการแตะลงไป แต่ผิงจะลองให้ดูผลิตภัณฑ์กันนิดนึงนะคะ เนื้อมัน creamy มากจริงๆ ก็เลยมันเกลี่ยง่ายมันเป็นส่วนที่ทำให้มันเกลี่ยง่ายด้วยนะ จะเห็นว่า undertone ของเนื้อครีมอะมันเหลืองมากๆเลย นี่คือที่ผิงได้มานะคะ จะเป็นสี01นะคะ light beige นะคะ เป็นสีสว่างสุดตัวนี้นะคะจะมี 2 เบอร์ก็คือเป็น medium แล้วก็เป็นสี light 01นะ คือที่ผิงได้มาแล้วผิงก็เอ้ย คือชอบความเหลืองของมันมากๆนะ undertone ทาออกมาแล้วทำให้ดูไม่วอกไม่ลอย แล้วก็อย่างที่เห็นหน้าตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคที่ผิงแต่งโดยใช้เจ้าตัวรองพื้น Chubugah ตัวนี้อยู่แล้ว ก็จะเห็นว่ามันให้ความฉ่ำวาวจริงๆ แล้วเดี๋ยวผิงมาทาให้ดูกันดีกว่าว่าระดับความปกปิดของเขาเนี่ยจะได้ max แค่ไหนนะ แล้วก็อยากดู คือจะบอกว่า มันปกปิดดีมากนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ โอเค อย่างที่เห็นนะคะ เมื่อกี้ที่ทาไปเนาะว่า มันรวดเร็วแล้วก็ compact ดีมากนะ แล้วก็ให้การปกปิดที่แบบทาไปเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเหลืองนะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็จะกลืนไปกับผิว อันนี้คือ finish look อย่างที่บอกนะคะสำหรับผิงนะคะ ผิงชอบมากๆเลย คือผิงอะไม่ค่อยได้เจอแบรนด์ที่เขาทำ undertone เหลืองในราคาที่ถูกแบบ drugstore แบบนี้ ปกติเราจะเจอติดติ่งชมพูบ้างอะไรบ้าง ยิ่ง high ยิ่งแล้วใหญ่ ถ้าเกิดไม่มีเฉดสีให้เลือกเยอะมากจริงๆ โดยส่วนตัวคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีนะ โทนสี แล้วก็เรื่องความปกปิดนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ที่ทาให้ดูไปว่าแบบเฮ้ยมันบางทีคนที่ไม่มีสิวเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยก็ได้ แต่ส่วนตัวผิงนะคะ ใช้เนี่ยทารอบเดียวแล้วก็รู้เรื่องแล้วก็อาจจะแต้มทากลบรอยสิวต่างๆนะคะนิดหน่อยบางเฉพาะจุดเนี่ยด้วยคอนซีลเลอร์ตามปกติเลย ส่วนตัวนะคะผิงเป็นคนผิวมันก็เลยจะเซตรองพื้นนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นอีกทีนึงเพื่อที่เวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะได้อยู่ติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันของผิวเราไปอีกขั้นด้วยนะ จากที่เห็นตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าผิงมาทาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผิวก็ยังสวยอยู่ คือจะบอกว่าทา แบบมาอยู่ประมาณนึงแล้วนะคะ ก็หน้าก็ยังให้ความแบบฉ่ำวาวแบบพอดีอยู่ ผิงว่าชอบ finish look มากๆเลยนะ แล้วก็ตอนที่ทาไปเนี่ยเกลี่ยรู้สึกว่ามันเกลี่ยง่าย อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อของเขาเป็นเนื้อที่creamy นะคะ แล้วก็ชอบที่มันมีความ compact จริงๆ ในเรื่องปกป้องผิวแล้วก็บำรุงผิว แล้วก็เป็น makeup ให้ผิวอีกด้วยนะ ก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆ เวลาที่ผิงออกไปข้างนอกเนี่ยผิงก็จะใช้ primer ก่อนออกไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าจากเมื่อกี้นะคะที่ผิงได้ทาไปเนี่ย ผิงก็รู้สึกว่าเขาปกปิดรูขุมขนได้ดีทีเดียวนะ ก็ได้ให้ดูกันใกล้ๆไปแล้วนะคะ ว่าผิวมันเนียนมากจริงๆ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปลองเล่นกันดูที่ Beautrium สาขาที่สยามก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เขาก็กำลังจะมีโปรลดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนจนถึง 2 กรกฎาคมนะคะ ก็อย่าลืมไปเช็คได้ที่ Facebook Fanpage เขาดูก็ได้นะ และนี่ก็เป็น item ชิ้นแรกของผิงนะคะสำหรับ EP แรกหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ใช้ของที่ถูกและดีมีคุณภาพด้วย ผิงก็จะช่วงนี้ผิงได้ของมาทดลองมากมาย ก็จะได้เอามาบอกต่อเพื่อนๆกันด้วยว่าตัวไหนโอเค ตัวไหนใช้แล้วดี ขอให้ผิงได้ลองเล่นเครื่องสำอางหลายๆตัวอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวผิงจะกลับมาทำคอนเทนต์นี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบนึง และถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจผิงด้วยนะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่อยากให้ผิงทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือรีวิวเกี่ยวกับอะไรแต่งหน้าแนวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะคะ ผิงยินดีตอบได้ทุกเมนต์เลย และสำหรับข้อมูลทุกอย่างนะคะ ผลิตภัณฑ์รายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะ Facebook ต่างๆนานาผิงก็จะใส่ไว้ที่ description box ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ